ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันที่ละงูครับนี่เรามาเก็บภาพสวยๆสตรีทอาร์ตครับ ศิลปะชุมชนละงูจุดที่ สี่ทับหก สตูลนี่ครับสตรีทอาร์ต นี่สวยครับ นี่ก็จะเป็นภาพงานแต่งของ วัฒนธรรมชาวจีนครับนี่ และนี่ก็จะเป็นภาพงานบุญงานแต่ง ของ ชุมชนไทยมุสลิมของเรานะครับนี่สวยงาม อันนี้ก็จะเป็นวัฒนธรรมไทยพุทธของเรานะครับนี่งานบุญงานบวชงานแต่งครับสวยงามเลยโอ้โห แม่แม่พี่พี่นะนะ อ่าป้าป้าอ่าแต่งตัวสุดจะสวยงามนะครับเสื้อขาว ผ้าบาเตะสีแดงสวยสดงดงามครับบายสีต่างๆครับ ก็จะเป็น กะขาย ลูกชิ้นทอดครับ นี่และนี่ก็จะเป็นปลาทูครับนี่ และนี่ก็จะเป็นคุณลุงขายผลไม้รถเข็นครับแหมน่าอร่อยขอขอแตงโมสักชิ้นครับคุณลุง ก็จะเป็นคุณป้าขายผลไม้ครับ ขอสักลูกครับ นี่ก็จะเป็นกะ มะขาย ปลาสดทะเลครับนี่ดูจ้ะ ก็ตั้งใจขายอย่างเต็มที่อย่างขมักเขม้นครับดู มีตาช่างช่างปลาทูครับ <laughs> สวยน่ารักดีครับ ฟืบก็จะยาวทอดไปถึงถนนหลักของใจกลางเมืองอำเภอละงูครับ ภาพสตรีทอาร์ตตรงนี้ก็จะอยู่ในถนนกำแพง นี่ครับ สวย นี่ครับทุกคนตรงบริเวณนี้ก็จะเป็น ตลาดนัดเปิดท้ายทุกวันเสาร์อาทิตย์ตอนเย็นของอำเภอละงูของเรานะครับนี่ครับภาพสตรีทอาร์ตตรงนี้สวยมากเลยครับเป็นกล้วยไม้สวยงามเลยครับ บอนสี สารพัดเลยครับสวยสดงดงาม นี่ครับสวยเลยครับทุกคน พักนี้ที่ละงูแม่ก็จะเขียนนะครับ อารมณ์ศิลปินสวยสดงดงามครับ นี่ก็จะเป็นดอกทานตะวันครับ ภาพศิลปะวันนี้สวยนะครับนี่จัดไปจ้า นี่ก็จะเป็นภาพสตรีทอาร์ตรักนี้ที่ละงูเป็น ข้าวโพดครับเอาสักฝักไหมครับทุกคนครับ ฟุ๊บนี่ น่ากินนะ เก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับขอให้ทุกคนสบายกายสบายใจพบแต่ความดีและมีความสุขตลอดปีตลอดไปของสองพันยี่สิบห้านะครับ ระยะภาพสตรีทอาร์ตก็จะประมาณ สองถึง ประมาณสองร้อยเมตรครับทุกคนนะครับ เป็นกำแพงทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งทางโน้นก็จะเป็นกิจกรรมวัฒนธรรมของชาวละงู ภาคใต้ของเรานะครับ นี่ครับงานบุญงานแต่งการค้าขาย นี่ ส่วนอีกฝั่งก็จะเป็นด้านของภาพ วาด ดอกไม้ และพืชผักครับทุกคนนี่มีทั้งทานตะวันข้าวโพดดอกกล้วยไม้ ขนมครกก็มีครับ ขนมครกครับทุกคนน่ากินมาก ตอนนี้ก็จะเป็นร้านขายของชำครับทุกคนนี่ ภาพสตรีทอาร์ตขายของชำครับ สวยดีน่ารัก โอ้แดดมาครับทุกคน ดูกันแบบใกล้ชิดแล้วนะครับนี่กล้วยไม้บอนสี หลากสีสันครับ ดอกหน้าวัวก็มีครับ
ทุกคนครับ vlog นี้ก็คงต้องขอพักเบรกกันไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเที่ยหน้าอย่าลืมมาเป็นกำลังใจกันเช่นเดิมนะครับ แล้วพบกันใน vlog หน้าครับผม บ๊ายบาย